เบอร์ฟันธงพระราหูเป็นเบอร์มงคลที่คุณจะใช้ในธุรกรรมธุรกิจแล้วก็มีหมวดเบอร์เลข8ครับสำหรับคนที่มีความหวังอยากจะเปลี่ยนชะตาชีวิต การเปลี่ยนเบอร์เป็นการเปลี่ยนดวงที่ง่ายที่สุดเราเปลี่ยนชีวิตได้สร้างโอกาสให้เกิดขึ้นกับตัวเองเบอร์ฟันธงพระราหูเป็นไงเสกสี่ภาคถูกประสิทธิด้วยมงคลบุญกิริยาด้วยพระพุทธมนต์ด้วยพิธีบวงสรวงและอาราธนาเทวานุภาพประสิทธิ์นี่คือสุดคุณต้องติดต่อสื่อสารใช่ไหมมันเป็นของช่วยเสริมอยู่แล้ว True d t a c จัดให้ครับทั้งหมดทั้งมวลแล้วล้วนเป็นความตั้งใจในศรัทธาเพื่อเป็นมงคลของขวัญให้กับลูกค้าที่ใช้บริการ True d t a c 5G จากนี้เป็นต้นไปเชื่อมั่นว่าใช้เบอร์ฟันธงพระราหูต้องมีปาฏิหาริย์อย่างแน่นอนฟันธงครับ